เบื้องหลังความเชื่อ เรื่องลี้ลับ และประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน เวลาเราดูหนังฝรั่งหนังผี ยกตัวอย่างตระกูล The Conjuring อย่าง The Nun Annabelle หรือแม้กระทั่ง The Exorcist อะไรเงี้ย เราจะเห็นซีนการไล่ผี หรือถ้าจะเรียกให้ถูกเนี่ย มันคือการไล่ปีศาจ คือนอกจากจังหวะที่เราลุ้นว่ามันจะตุ้งแช่หรือมีอะไรออกมาเมื่อไหร่อ่ะ เราเคยได้ยินว่าบางเรื่องเนี่ยมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง
ก็คือหลายๆเรื่องที่เอาไปทำเป็นหนังเนี่ยเป็นพิธีกรรมไล่ผีที่มีอยู่ในความเชื่อแล้วก็มีอยู่จริงๆด้วย
อ่ะจริงๆอ่ะมันต้องเรียกว่าการไล่ผีหรือไล่ปีศาจ
ที่จริงควรใช้คำว่าไล่ปีศาจมากกว่าแต่พอเราพูดในบริบทสังคมไทยเนี่ยคนก็อาจจะไม่เห็นภาพก็เลยใช้คำว่าไล่ผีอนุโลมอนุโลมกันไป
คือเหมือนเราคุ้นชินคำเข้าปากแบบอ้าวคนนั้นผีเข้าแต่พอบอกคนนั้นปีศาจเข้ามันทำแม่งทำแม่งไง
ซึ่งพิธีกรรมการไล่ผีที่ต่อไปน่าจะใช้คำว่าไล่ปีศาจละกันนะ เป็นพิธีกรรมที่มีอยู่จริงตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกแล้วมันไม่ได้มีแค่ในประเทศทางยุโรปนะแม้กระทั่งในประเทศอื่นๆที่มีคริสตชนคาทอลิกรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยก็มีความเชื่อแบบนี้อยู่ด้วย
ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังเรื่อง The Exorcist ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการปราบผีครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่มีสาเหตุมาจากการเล่นผีถ้วยแก้ว
เรามาเริ่มไปทีละเรื่องกันเลยแล้วกันปูพื้นกันนิดนึงว่า ผีกับปีศาจต่างกันยังไงสำหรับคนคริสต์ ผีก็คือ Ghost ปีศาจคือ Devil ผีเนี่ยถ้าเกิดตามความเชื่อของคนคริสต์จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ผีที่ออกอาละวาดพยาบาทผู้คนเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่วิญญาณอะไรบางอย่างคือมันเป็นเรื่องของศาสนาท้องถิ่นดั้งเดิมมากกว่าแต่สิ่งที่เชื่อกันจริงๆเนี่ยคือ Devil หรือปีศาจซึ่งปีศาจเนี่ยก็อาจจะใช้คำอื่นๆกันอย่างเช่นซาตานลูซิเฟอร์อะไรพวกนี้เขาเคยเป็นเทวดามาก่อนเรียกว่าเป็นทูตสวรรค์แล้วก่อกบฏต่อพระเจ้าพอก่อกบฏต่อพระเจ้ามันก็เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นในสวรรค์ปีศาจถูกปราบโดยอัครเทวดามีคาเอลพอเราพูดชื่ออัครเทวดามีคาเอลคนก็อาจจะงงคือใครนะถ้าพูดว่าเซนต์ไมเคิลอ่าคนอาจจะเคยได้ยินชื่อที่เป็นเทวดามีปีกและกำลังเหยียบปีศาจบางตัวอยู่เป็นไอคอนเป็นรูปกันเยอะแยะเลยอันเนี้ย
ซึ่งสิ่งที่เขาเหยียบอยู่คือซาตานถูกไหม
เราอาจจะใช้คำว่าซาตานก็ได้แต่ให้รู้เรียกกันรวมๆว่ามันคือปีศาจทีนี้พอพวกปีศาจถูกอัครเทวดามีคาเอลกับบรรดาทูตสวรรค์ปราบได้ พวกเขาก็ตกลงไปอยู่ในบาดาลกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเทพบุตรตกสวรรค์เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นเทวดามาก่อนแล้วโดนปราบเพราะว่าก่อกบฏ มันก็จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นบาดาลแล้วก็คอยมีหน้าที่ชักจูงให้คนที่เป็นมนุษย์เนี่ย เอาใจออกห่างพระเจ้า เรียกว่าพระเจ้าเป็นองค์ความดียังไงซาตานจะชักจูงไปในทางตรงข้ามในความเชื่อนะสิ่งที่เขาทำได้สำเร็จก็คือการชักจูงให้มนุษย์คู่แรกของโลกคืออาดัมกับเอวาขัดคำสั่งพระเจ้าแล้วก็ตกจากสวรรค์มาอยู่ในโลกมนุษย์อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ พวกปีศาจชักจูงให้มนุษย์ตกในบาปเรียกว่าพวกปีศาจเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันต่างจากผีนะเพราะมันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกแต่มันต้องการชักจูงให้คนตกไปในความชั่วตกอยู่ในบาปทำอะไรที่มันขัดกับศีลธรรมดีงามด้วย
คือผีก็อาจจะแค่แบบมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเป็นการโน้มน้าวหลอกล่อให้คนทำความชั่ว
ใช่แต่มันไม่สามารถฆ่าคนได้นะแต่มันจะใช้วิธีเรียกว่าชักจูงคนนะ อย่างสมมุติว่ามันไม่สามารถให้คน แบบทำร้ายตัวเองได้มันก็จะชักจูงเข้าไปสิงสู่แล้วก็พยายามกดประสาทอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ซึ่งอันเนี้ยก็จะนำมาซึ่งความเชื่อของ คนที่นับถือศาสนาคริสต์ว่ามีปีศาจเนี่ยพยายามหลอกล่อให้คนทำความชั่ว ทีเนี้ยแสดงว่าเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องการขับไล่ปีศาจด้วยถูกไหม
การขับไล่ปีศาจอยู่ในความเชื่อของชาวคาทอลิกเพราะว่าในพระคัมภีร์ก็จะเล่าไว้ว่าตอนที่พระเยซูเจ้าท่านยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ก็จะ ทำการขับไล่ปีศาจด้วยพระองค์เองอย่างเช่นมีอยู่ตอนหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งที่โดนปีศาจสิงอยู่เยอะมากพระเยซูเจ้าก็ถามว่า เจ้าชื่ออะไรปีศาจตอบว่าชื่อกองพลเพราะว่าอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมากพระเยซูก็แค่บอกว่าออกไปซะอะไรแค่เนี้ยปีศาจจะไปทันทีไม่ต้องทำพิธี ด้วยความที่นั่นเป็นพระเยซูเจ้าไงจะมีอำนาจหรือไม่บางครั้งแค่ท่านเดินเข้าไปเนี่ยคนที่โดนปีศาจสิงก็ร้องโวยวายเลยว่าอย่าทำอะไรข้าอย่าทำอะไรข้าอะไรแบบนี้พระเยซูก็จะสั่งว่างั้นออกไปทีนี้พอพระเยซูจะส่งอัครสาวกให้ไปช่วยเผยแพร่ศาสนาเนี่ยท่านก็จะมอบอำนาจการขับไล่ปีศาจให้กับบรรดาอัครสาวกด้วย
อ่า
ศาสนาก็สืบทอดจากบรรดาอัครสาวกลงมาเรื่อยๆแล้วก็สืบทอดอำนาจการขับไล่ปีศาจตรงนี้ลงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเหมือนกันทำให้เรามีความเชื่อเรื่องการขับไล่ปีศาจกันอยู่ตรงนี้
อันนี้ชวนคุยนะว่าระหว่างผีเข้ากับปีศาจเข้าเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงถ้าลองยกตัวอย่างไวๆจากสิ่งที่คุยกันมาเมื่อกี้คือผีเข้าเนี่ยคืออยู่ๆก็มาเข้าอ่ะเหมือนแบบ เออก็อารมณ์ผีเข้าแล้วคนคนนั้นก็จะแบบไม่เหมือนเดิมส่วนปีศาจเข้าครอบงำมันคือการที่ปีศาจเข้ามาครอบงำเพื่อให้เราเนี่ยทำสิ่งไม่ดีแต่มันก็มีเส้นบางๆกั้นกันอยู่เหมือนกันนะระหว่างผีเข้ากับปีศาจเข้า
มันอาจจะมีเส้นบางๆจริงๆถ้าเกิดอย่างถ้าเกิดยกตัวอย่างของไทยและการผีเข้าเนี่ยอาจจะเข้ามากินข้างใน หรือว่ากินข้างในเนี่ยหมายถึงอวัยวะ หรือว่าเพื่อเป็นที่อยู่ชั่วคราวอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเป็นปีศาจเข้าเนี่ยเขาเข้าเพื่อทำการต่อต้านพระเจ้าด้วยเข้าเพื่อให้คนทำสิ่งชั่วร้ายอะไรบางอย่างด้วยน่าจะมองที่จุดประสงค์ต่างกัน
อืมแต่ก็ลักษณะการเข้าก็คือครอบงำคนเหมือนกันถูกไหม
ครอบงำคนคนนั้น
อืม
พอพิธีกรรมไล่ผีมีอยู่จริงๆรับสืบทอดมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณนั้นการที่จะไล่ผีพิธีกรรมต่างๆก็ถูกทำไว้เป็นระเบียบแบบแผนในปัจจุบันมีกฎของพระศาสนจักรรองรับ เวลาจะเข้าไปปราบกันทีก็ต้องสืบสวนทวนความกันก่อนว่า อันนี้ผีแน่นะไม่ใช่คนเป็นจิตเวชนะมีการใช้นายแพทย์เข้าไปช่วยตรวจสอบด้วยแล้วก็ทำกันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นความลับเหมือนการรักษาโรคแบบหนึ่งเลย
ก็คือถ้าพูดให้สรุปเนี่ยคือไม่ใช่ว่าแบบสงสัยว่าคนนี้ถูกปีศาจครอบงำแล้วจะอยู่ๆไปปราบคือมันต้องมีการ checklist มีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าจริงหรือเปล่าโดยเขาจะมีเงื่อนไขที่เช็คว่าอ่ะถ้าอันนี้เข้าข่ายอย่างเงี้ยคือปีศาจเข้าแล้วถึงจะเริ่มดำเนินการได้ถูกไหม
เป็นแบบนั้น
อ่ะเราก็ปูพื้นกันมาพอสมควรแล้วว่า ความเชื่อเรื่องการขับไล่ปีศาจของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทีนี้เราจะมียกตัวอย่างเคสที่เราบอกไว้ตอนต้นว่าเป็นเคสที่เป็นเค้าโครงเรื่องจริงของหนังเรื่อง The Exorcist ก็คือเรื่องของโรแลนโดซึ่งถือเป็นการปราบผีครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่มีสาเหตุที่ทำให้ปีศาจเข้างำเนี่ยจากการเล่นผีถ้วยแก้ว
เรามาปูพื้นเรื่องนี้กันนิดหนึ่งว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณปี หนึ่งเก้าสี่เก้า
ก็ไม่นานมากสักเท่าไหร่นะ
เรียกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบ ศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็ถือว่าร่วมสมัยกับพวกเราก็หลายคนถ้ายังอยู่ในยุคนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์นี้เป็นความคลุมเครือนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเล่าอยู่ว่ามันเหมือนการรักษาโรค มันเป็นความลับการไล่ผีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องอาศัยพวกนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ยุคนั้นน่ะช่วยกันขุดคุยหรือนักเขียนก็ตามเนี่ยขุดคุยขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นปูพื้นกันไว้เลยว่าเรื่องที่เราจะเล่าสิ่งที่ไม่ชัดเจนเลยคือชื่อที่แท้จริงของคนที่ถูกปีศาจสิง สถานที่เกิดเหตุแล้วก็อายุของเขาว่าประมาณเท่าไหร่ แต่เชื่อกันโดยทั่วไปว่าคนที่โดนปีศาจสิงคนนี้ชื่อว่าโรแลนโด อยู่ที่รัฐแมริแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีอายุอยู่ประมาณระหว่าง สิบถึงสิบห้า ปีประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เท่านั้นเองเราก็ต้องไปดูปูมหลังของเด็กผู้ชายคนนี้นิดนึงว่าโรแลนโดเป็นใครเขาเกิดในครอบครัวที่เรียกว่าค่อนข้างขาดความอบอุ่นนิดนึงอันเนี้ยเป็นปมปัญหาชีวิตของเขา ทำให้เขาเนี่ยแทนที่จะสนิทกับพ่อกับแม่ก็ต้องไปอยู่กับคุณป้าที่ชื่อคุณป้าแฮร์เรียต คุณป้าแฮร์เรียตนี่มีงานอดิเรกสำคัญอย่างหนึ่งคือชอบสนใจเรื่องไสยศาสตร์ แล้วก็ชอบทำพิธีกรรมไสยศาสตร์ต่างๆ
เป็น feel แม่มดไหมถึงขนาดอารมณ์นั้นไหม
คล้ายๆแม่มดอารมณ์ประมาณนั้นเลยแล้วสิ่งที่เขาชวนโรแลนโดทำบ่อยๆคือการเล่นผีถ้วยแก้ว ทำให้ชีวิตของโรแลนโดที่เราเล่ามาเนี่ยสังเกตว่าเขาสนิทกับป้าแฮร์เรียตมากเหมือนเป็นความผูกพันแบบผู้ใหญ่กับเด็กที่แบบเลี้ยงกันมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์สำคัญคือป้าแฮร์เรียตเสียชีวิต พอป้าแฮร์เรียตเสียชีวิตอะโรแลนโดเหมือนเคว้างเลยนะเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสนใจอยู่กับป้าสองคนพอป้าเสียมันเคว้งอ่ะ
ก็คือเหมือนความรู้สึกเหมือนไม่เหลือใครแล้ว
เหมือนจะไม่เหลือใครเลยมันเลยเหลือสิ่งที่ป้าทิ้งไว้ให้คือ กระดานผีถ้วยแก้ว เขาจำได้นี่ว่ามันติดต่อกับวิญญาณได้ไอ้ผีถ้วยแก้วเนี่ยเขาก็เลยเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อพยายามติดต่อกับวิญญาณของป้า แล้วก็ได้รับการตอบกลับมาด้วย
แต่ว่า
แต่ว่าวิญญาณที่เข้ามาในแก้วเนี่ยไม่ใช่ป้าแต่ว่าน่าจะเป็นปีศาจ
ซึ่งจุดเริ่มต้นเรื่องเหล่านี้ก็มาจากความสัมพันธ์ของโรแลนโดกับป้าแฮร์เรียตซึ่งมีตัวต้นเรื่องเนี่ยก็คือผีถ้วยแก้วตอนเด็กคุณเคยเล่นผีถ้วยแก้วไหม
เคย
เคยเล่นด้วยเหรอ
เคยนั่งอยู่ข้างวงอะเรียกว่าเล่นได้อยู่หรอก
เล่นที่ไหนโรงเรียนเหรอ
โรงเรียน
ฟ้องแม่แน่
มันยี่สิบปีแล้วแล้วอะ
แต่ตอนเด็กเจ๊จำได้ว่าที่เราเล่นที่โรงเรียนมันคือผีเหรียญเว้ย
เป็นกระดานที่ใช้สมุดนักเรียนตัดออกมาเขียน
ใช่ แล้วก็แล้วก็ใช้เหรียญบาทเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดเห็นครูเดินมาเนี่ยให้วิ่งให้วงแตกโดยที่ลืมไปว่าห้ามเอานิ้วออกจากเหรียญไม่งั้นผีจะเข้าแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตไม่ได้ปกติดีนะ
เล่นเสร็จแล้วต้องห่อไปทิ้งในแม่น้ำหลังโรงเรียนมีแม่น้ำทิ้งไปเลย
ใช่ทิ้งไปพร้อมเหรียญเพราะเราเชื่อว่าเหรียญนั้นน่ะมีวิญญาณสิงสู่อยู่ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งในวงที่เลื่อนนิ้ว
สักคนนั่นแหละเลื่อนนิ้วเอง
ใช่ทีนี้กลับมาที่เรื่องของโรแลนโดหลังจากนั้นน่ะมันมีอะไรที่บ่งบอกให้เห็นได้ชัดว่าเขาถูกปีศาจเข้า
ก็ต้องดูอาการเบื้องต้นว่าเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปนี่ก็คือมีสภาวะค่อนข้างเหม่อลอยแล้วก็มีบาดแผลมีร่องรอยฟกช้ำเนี่ยมันขึ้นมาตามตัวตามจุดนั้นจุดนี้ของร่างกายโดยที่มันหาสาเหตุไม่เจอไม่ได้โดนใครทุบตีไม่ได้โดนใครทำร้ายแต่ว่าอยู่ๆมันก็ขึ้นมาขึ้นมาอาการคือถ้าเกิดคนเรามองเข้าไปเห็นว่าคนคนนี้ผิดปกติแล้ว
แล้วเขาพูดภาษาที่เขาไม่เคยพูดได้ไหม
ตอนนั้นยัง ก็พาไปหาหมอกันก่อนพาไปหาทั้งหมอปกติพาไปหาจิตแพทย์ ก็ไม่สามารถตรวจเจออะไรได้เลยว่า ภายนอกเขาดูปกติจิตใจเขาก็ปกติแต่ไอ้อาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
คือถ้าให้พูดง่ายๆคือไม่สามารถหาสาเหตุของอาการที่เกิดขึ้นได้
เรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์ณตอนนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าสรุปเด็กคนนี้เป็นอะไรเขาก็เลยพาไปที่คริสตจักรโปรเตสแตนต์เพราะว่าครอบครัวเขาเป็นโปรเตสแตนต์มาก่อน ก็ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่มีพิธีกรรมไล่ผีพ่อแม่ก็เลยต้องพาไปพึ่งโบสถ์คาทอลิกแทนซึ่งโบสถ์คาทอลิกก็จะต้องทำการตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป
ซึ่งอันเนี้ยเริ่มเห็นเค้าโครงของ The Exorcist แล้วนะในเรื่องอะที่ตอนแรกอะคุณแม่พาไปหาหมอก่อนซึ่งหมอก็ไม่ตรวจพบเจออะไรเลยอะเห็นว่าในหนังอะที่วิธีการแบบ
อืม อืม
ไม่พูดดีกว่าอ่ะข้ามไปเลย จนสุดท้ายอะ มันหมดหนทางแล้วอะก็เลยไปพึ่งที่โบสถ์
พอไปพึ่งโบสถ์คุณพ่อที่วัดก็มาทำการตรวจสอบตัวของโรแลนโด ก็เห็นชัดเลยว่ามีปีศาจเข้าจริงๆเพราะว่าตอนคุณพ่อมาคุณพ่อ หิ้วพระคัมภีร์มาด้วยแล้วปีศาจมองพระคัมภีร์แบบไม่ละสายตา
มองเพราะความหวาดกลัว
มองเพราะความหวาดกลัวก็เรียกง่ายๆว่าเดินเข้าไปในห้องปุ๊บพอเห็นพระคัมภีร์ปีศาจที่สิงอยู่อะ โรแลนโดก็มองแล้วก็แบบ อย่าเอาเข้ามานะอย่าเอาเข้ามานะ
แต่อาการแค่นั้นก็ยังไม่พอที่จะชี้ชัดว่าเขาโดนปีศาจเข้า
ใช่ก็มีการตรวจสอบกันหลายวิธีจนรู้แน่ชัดว่า ปีศาจเข้าแน่นอนพอรู้ว่าโรแลนโดโดนปีศาจเข้าสิงจริงๆก็จะต้องทำพิธีขับไล่ออกไป โดยเอาไปทำกันที่โรงพยาบาลนะเป็นโรงพยาบาลของคณะสงฆ์เยซูอิตซึ่งเป็นโรงพยาบาลคาทอลิกว่าง่ายๆ ก็ไปทำพิธีกันที่นั่นซึ่งใช้เวลากันอยู่เป็นเวลาหลายสัปดาห์เหมือนกันโดยระหว่างพิธีเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเยอะแยะไปหมดอย่างเช่นเตียงสั่นเอง
เหมือนที่เห็นในหนัง
เหมือนที่เห็นในหนังเตียงสั่นเองแล้วขนาดว่าล็อกพันธนาการตัวเนี่ยเอาไว้มากมายอ่ะแต่โรแลนโดซึ่งเป็นเด็กอ่ะสามารถกระชากขาดได้หมดแล้วก็พยายามทำร้ายพระสงฆ์ที่ทำพิธีด้วยเรียกว่ามันเป็นภาพที่ ใครเห็นก็ว่าเหนือธรรมชาติก็ทำพิธีกรรมกันอยู่เนี่ยหลายสัปดาห์จนในที่สุด คิดว่าวิญญาณน่าจะออกไปแล้วเพราะว่าดูอาการไม่มีอะไร
ก็คือดูเป็นสงบดูเป็นปกติดีแล้วก็เลยให้กลับบ้าน
เรียกว่าเหมือนคนไข้หายป่วยส่งกลับบ้านไปเรียบร้อยไอ้ที่คิดว่ามันจบไปแล้วง่ายๆไม่ง่ายขนาดนั้นนะ
ปีศาจหลอกเหรอ
ปีศาจน่าจะ เรียกว่าเบาพลังลงแป๊บหนึ่ง
ออนแอร์
อ่อนแอมากๆพอมันเกิดเรื่องนี้เขาก็ย้ายถิ่นฐานไปพักอยู่ที่อื่น แต่ปีศาจมันยังอยู่ มันก็ยังรังควานเด็กคนนี้ให้เกิดอาการแปลกๆอยู่ได้เหมือนเดิมทำให้ครอบครัวนั้นน่ะต้องกลับมาหาคุณพ่อที่โบสถ์ใหม่ คราวนี้ต้องทำพิธีกันขนาดใหญ่กว่าเดิมพิธีกรรมรอบหลังใช้เวลานานแล้วก็ทำการขับไล่ผีกันอยู่เป็นเวลาแบบที่เรียกว่าเป็นเวลามหาโหดอ่ะการขับไล่ผีนะที่จริงตามหลักเขาจะใช้ทั้งการสวดการพรมน้ำเสกต่างๆนานาใช้ข้อความในพระคัมภีร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไล่ปุ๊บชี้แล้วมันจะออกไปได้ง่ายๆนะมันไม่ยอมออกง่ายๆมันก็เลยเหลือไม้ตายสุดท้ายเมื่อกี้ที่เราพูดว่าครอบครัวนี้เป็นโปรเตสแตนต์มาก่อน ยังไม่เคยรับศีลล้างบาป คุณพ่อก็เลยลงความเห็นว่าใช้วิธีให้เด็กคนนี้รับศีลล้างบาปแล้วกัน
ก็คือเปลี่ยนนิกาย
เปลี่ยนกลายเป็นคาทอลิก ก็ทำพิธีล้างบาปให้ซึ่งล้างบาปเนี่ยเขาเรียกว่าล้างในพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ก็ทำพิธีสำเร็จ มันเกิดสิ่งที่เป็นซีนที่น่าขนลุกมากก็คือ อยู่ๆโรแลนโดก็พูดออกมาว่าข้าพเจ้าคืออัครเทวดามีคาเอลขอสั่งให้ซาตานตัวนี้ออกไปจากเด็กคนนี้ในพระนามของพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ก็คือพูดออกมาเองเลย
พูดออกมาเองแล้วปีศาจไปเลย
ซึ่งมีคาแอลเขาก็คือคนที่ปราบซาตานตอนที่เราเล่าไว้ต้นเรื่อง
นี่คือเหตุที่เราเล่าเรื่องมีคาเอลไว้ตอนต้นเรื่องเพราะว่าพอมาถึงซีนเนี้ยทำทุกวิถีทางไม่สำเร็จพอล้างบาปเขาประกาศตัวออกมาว่าพูดว่านี่คือมีคาเอล เจ้าซาตานจงออกไปซะ
นึกถึงภาพเป็นซีนหนังปูเรื่องมีคาแอล อ้าวเกี่ยวอะไรด้วยพอมาตอนท้ายพูดออกมาแบบเนี้ย แล้วขึ้น end credit จบ ขนลุกนะ
ขนลุกอยู่ นั่นทำให้ปีศาจออกไปเรียกว่าออกไปโดยสิ้นเชิงแล้วไม่กลับเข้ามาหาเด็กคนนี้อีกเลย
หายขาด
หายขาด
แต่จากที่เราเล่ามา ซาตานหรือปีศาจเวลาเข้าคนก็คือจะหลอกล่อให้คนไปทำความชั่วอะไรเงี้ย แต่อย่างเคสเนี้ย เรามองไม่เห็นว่าเขาจะหลอกล่อให้โรแลนโดไปทำความชั่วใดๆ นอกจากมาก่อกวนให้เกิดความไม่สบายกายสบายใจ
น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็คือ ความไม่สบายกายไม่สบายใจป่วยไข้ก็ถือว่าเป็นการต่อต้านพระเจ้าได้แล้วเหมือนกัน
อ๋อ
เรียกว่าทำให้คนมันผิดไปจากปกติซะ
ซึ่งเหตุการณ์ไล่ผีครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ไล่ผีครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจริง แต่ด้วยความที่เราไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดอะ บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดเพี้ยนไปจากเรื่องจริงบ้าง
ก็คือเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะว่าคุณพ่อบาทหลวงที่ไปทำพิธีเนี่ย ก็เหมือนกับหมอที่ไปรักษาคนไข้ ต้องปิดบังความลับของคนไข้ด้วย เพราะฉะนั้นการขับไล่ปีศาจในครั้งนี้เนี่ย ข้อมูลที่เรารู้ก็จะมาจากนักข่าวหรือนักเขียนในยุคนั้นที่พยายามเอาออกมาตีแผ่เท่านั้นเอง
เราว่าชนวนใหญ่ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นน่ะ มันคือการที่เขาไม่ได้รับความรักและความอบอุ่นจากครอบครัว มันก็เลยทำให้เขาต้องติดต่อสื่อสารกับคนที่เขาคิดว่าคนคนนี้ คือคนที่รักเขาและเป็นเพียงคนเดียวอ่ะที่ห่วงใย ก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องเล่นผีถ้วยแก้ว ซึ่งมาเจอกับปีศาจ
มันก็เป็นอุทาหรณ์เราได้เหมือนกันว่าไม่ใช่แค่ปีศาจอย่างเดียว ในเวลาที่เรามีความทุกข์ มีปัญหาต่างๆในใจเนี่ย สิ่งที่มันจะเป็นปีศาจเป็นความทุกข์ หรือความหม่นหมองอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเข้าหาเราได้ง่ายๆเหมือนกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่องไทยรัฐสตูดิโอด้วยนะคะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม
เรื่องน่ากลัวเลย ผมบอกคุณเลยนะ ต้องไปหาคนนี้ ก็อย่างที่รู้กันในวงการไง ว่าร้านคุณเนี่ย รับซื้อของที่มีปัญหาโดยไม่มีปัญหา
วันนี้ไม่ได้มาเก็บวิญญาณใครใช่ไหมท่านยม
โลกก็เหมือนวัตถุเล็กๆในจักรวาลที่กว้างเนี่ย ยังมีปรากฏการณ์อีกมากมาย ที่เรายังไม่สามารถเข้าใจมันได้
ผมอะได้ปราบมือกับยมทูตมาแล้ว
กูขอเตือนมึงครั้งเดียว อย่าทำเรื่องวุ่นวายเยี่ยงนี้
ไอ้พวกนอกคอก งามไส้แน่ครับนาย
เริ่มเสาร์ที่ หก กรกฎาคมนี้ เวลาสามทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง